ประชาชนค่ะแห่ชมผึ้งหลวงนะคะขึ้นไปทำรังบนต้นโพที่วัดหนองหมีกว่า 30 รังอย่างไม่ขาดสายค่ะโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะคะก็เตรียมผลักดันเป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติโดยเฉพาะชีวิตของผึ้งหลวงกันต่อไป หลังจากผู้สื่อข่าวรายงานว่าประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่ทราบข่าวแห่ไปชมผึ้งหลวงที่บินมาเกาะทำรังอาศัยอยู่บนต้นโพของวัดหนองหมีหมู่ 4 ตำบลท่าเคยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีกว่า 30 รังซึ่งเป็นนิมิตหมายอันดีของการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอสวนผึ้งนายณรงค์คลองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้พาสื่อมวลชนเดินทางไปชมและซึมซับบรรยากาศพร้อมกับการอนุรักษ์เพื่อไว้เป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะแหล่งศึกษาชีวิตทางธรรมชาติของผึ้งหลวงเพราะปกติแล้วผึ้งหลวงจะไม่นิยมเกาะทำรังที่ต้นโพแต่สำหรับที่วัดหนองหมีน่าเป็นเรื่องที่แปลกซึ่งถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอสวนผึ้งอีกแห่งหนึ่งที่ปรากฏขึ้นและดูเหมือนว่ากว่าผึ้งจะทำรังและทิ้งรังไปใช้เวลาหลายเดือนประชาชนจึงสามารถเดินทางมาชมได้ตลอดในระยะช่วงนี้แต่โดยมีการขอความร่วมมืออย่าว่าไปทำร้ายหรือขว้างปารวมถึงไปจุดไฟสุมขยะให้เกิดควันไฟบริเวณดังกล่าวเพราะจะทำให้ระบบนิเวศเสียและไปรบกวนผึ้งทำให้เกิดความเสียหายจนต้องทิ้งรังหนีไปอีกทั้งที่วัดหนองหมียังมีพระพุทธรูปหินแกะสลักที่สวยงามสามารถไปกราบไหว้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลซึ่งอำเภอสวนผึ้งมีชื่อเสียงเรื่องราวของผึ้งจำนวนมากที่มาเกาะอาศัยอยู่ตามต้นไม้ในป่าลึกโดยเฉพาะที่ต้นผึ้งที่สูงใหญ่ผึ้งชอบมาเกาะทำรังแต่ปัจจุบันต้นผึ้งเหลือน้อยเต็มทีเนื่องจากมีการตัดไม้ทำลายป่าบวกกับการเผาป่ายึดพื้นที่ทำกินเผาป่าล่าสัตว์ทำให้ผึ้งต้องอพยพไปหาที่เกาะทำรังใหม่ด้านนายณรงค์คลองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีกล่าวอีกว่าผึ้งหลวงที่วัดหนองหมีถือเป็นสิ่งที่ดีที่ยังมีให้ประชาชนพบเห็นเพราะเส้นทางสะดวกสบายมีถนนลาดยางถึงวัดไม่ต้องขึ้นเขาแต่ขอให้ทุกคนได้ช่วยกันรักษาดูแลไว้หากผึ้งเหล่านี้ไม่มาเกาะอาศัยทำรังที่วัดหนองหมีอยู่รับรองได้ว่าถูกมนุษย์ตีรังไปทำน้ำหวานไปแล้วแน่นอน